สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยที่หัวใจเกมเมอร์ทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เรามีสินค้าดีๆมาแนะนำนะท่านผู้ชมนะอันนี้ผมไม่ได้ขายนะครับ แต่ผมก็ไปซื้อมานะครับ เป็นตัวระบายความร้อนแบบตั้งโต๊ะนะท่านผู้ชมนะตั้งโต๊ะแบบนี้เลยนะครับ สามารถพับเก็บได้นะแล้วก็มีสายนะครับ ต่อผ่านเจ้าตัวในส่วนของอะแดปเตอร์ก็ได้นะครับ หรือในส่วนของ power bank ก็ได้นะฮะท่านผู้ชมนะนี่ต่อผ่าน power bank ก็ได้นะครับนี่คุณสมบัติข้อดีนะครับท่านผู้ชมนะเจ้าตัวนี้นะครับมันสามารถใช้กับมือถือได้นะครับทุกรุ่นนะทุกยี่ห้อเลยนะครับสามารถช่วยระบายความร้อนได้นะท่านผู้ชมนะแล้วก็ยังตั้งในส่วนของ iPad แล้วก็แท็บเล็ตได้เช่นเดียวกันเลยนะครับท่านผู้ชมนะนี่ดูนะว้าวเป็นไงงานดีไหมนะฮะโอเคเลยนะครับแบบนี้สามารถช่วยระบายความร้อนได้นะท่านผู้ชมนะแล้วก็ยังตั้งในส่วนของเจ้าตัวนี้ได้ด้วยนะครับ Nintendo Switch นะฮะก็ตั้งได้นะครับท่านผู้ชมนะนี่ช่วยระบายความร้อนได้ด้วยนะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งสินค้าที่ดีจริง ๆ เลยนะท่านผู้ชมนะอ่ะโอเค เดี๋ยวเราจะมาดูก่อนนะครับว่าอุปกรณ์ที่เขาให้มามีอะไรบ้างนะครับ ซึ่งในกล่องครับนะฮะซึ่งในกล่องเขานะครับท่านผู้ชมนะจะมีในส่วนของใบคู่มือนะครับใบคู่มือนะมีภาษาอังกฤษกับภาษาจีนนะครับแล้วเขาก็จะบอกสเปคต่างๆไว้นะนี่เห็นไหมนะครับพัดลมเนี่ยเขาจะมีขนาดประมาณ 10เซนติเมตรนะท่านผู้ชมนะเส้นรอบวง 10เซนติเมตรนะมีแค่นั้นแหละนะคู่มือนะครับอันนี้นะผมจะบอกก่อนนะครับพัดลมเขาเนี่ยนะครับเป็นพัดลมใหญ่นะประมาณ 10เซนติเมตรนะครับท่านผู้ชมนะแล้วก็รอบพัดลมเขาไม่ได้เขียนบอกไว้ แต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นประมาณ 1,000 รอบนะเพราะว่าใช้งานแล้วมันน่าจะมันมีเสียงพอตัวนะครับแต่มันก็ไม่ได้ดังจนน่ารำคาญนะท่านผู้ชมนะเหมือนเราเปิดพัดลมโน้ตบุ๊กเลยนะครับตัวนี้นะ10เซนติเมตรประมาณ 1,000 รอบหรือว่า 800 รอบประมาณนั้นแหละนะท่านผู้ชมนะแล้วก็วัสดุเขานะครับก็เป็นในส่วนของพลาสติกนะ แล้วก็อันนี้เขาบุยางมาไว้ให้นะครับยางกันรอยนะครับท่านผู้ชมนะข้างหลังก็จะเป็นในส่วนของพัดลมนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นพลาสติกเป็นการกรอบเขานะครับ แล้วก็เป็นแบบว่าบานพับได้นะนี่บานพับได้ เวลาเราจะพับนะท่านผู้ชมนะมันจะมีปุ่มกดนะฮะอันนี้ไม่ใช่นะเป็นฝั่งนี้นะครับนี่มันจะมีปุ่มกดนะ กดเข้าไปนะครับ มันจะบุ๋มเข้าไปอย่างนี้ แล้วก็พับ นี่พับเก็บได้ตรงนี้ก็พับได้นะ มันจะมี 2 ชั้นนะครับ อันนี้คือชั้นแรก อันนี้คือชั้นที่ 2 ที่วางนะครับ ถ้าแบบแท็บเล็ตอะไรใหญ่กว่าเดิมก็ต้องวางชั้น 2 นะ อันนี้ชั้นแรกสำหรับการวางมือถือนะนี่เห็นไหม แล้วก็พับขึ้นมานะ ฟ้าบอย่างนี้ได้เลยนะครับ เจ๋งใช่ไหมล่ะคนดู สายนะท่านผู้ชมนะสายมันจะเป็นในส่วนของ USB นะท่านผู้ชมนะ USB นะ อันนี้เราก็สามารถคลี่สายได้นะ สายความยาวเขาจะอยู่ที่ประมาณนะครับ30เซนติเมตรนะถึง50เซนติเมตรนะนี่ประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่ายาวอยู่นะ แต่ผมคิดว่าน่าจะประมาณ50เซนติเมตรนะครับท่านผู้ชมนะ สามารถเสียบกับเจ้าตัวอะแดปเตอร์แบบนี้ก็ได้นะครับอะแดปเตอร์แบบนี้ได้เลยนะครับแต่ผมจะทิ้งลิงก์ซื้ออะแดปเตอร์ไว้เนาะแบบผมนะแบบ3รูนะครับนี่เห็นไหม3รูนะครับท่านผู้ชมนะเสียบแบบนี้ก็ได้นะครับฟึบ แล้วก็ไปเอาเข้ากับปลั๊กได้เลยนะครับ เสียบปุ๊บใช้งานได้เลยนะครับ หรือนะครับเสียบกับ power bank ก็ได้นะฮะท่านผู้ชมนะ power bank ก็ได้นะผมลิงก์ทิ้งลิงก์ซื้อ power bank มาให้เช่นเดียวกันนะครับนี่นะผมจะลองเสียบให้ดูเลยนะท่านผู้ชมนะว่ามันเป็นยังไงนะครับ ลมแรงเลยนะฮะท่านผู้ชมนะ วิธีการของเขาก็คือเขาจะดูดอากาศจากตรงนี้นะครับ ดูดจากข้างหน้าไปข้างหลังนะนี่อากาศมันจะ flow อย่างนี้นะครับท่านผู้ชมนะอากาศจะไปอย่างนี้ ไปอย่างนี้นะครับนี่อากาศมันจะไปอย่างนี้ เย็นนะฮะท่านผู้ชมนะ ฟังเสียงนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ฟังใกล้ๆ อันนี้ผมไม่ได้เร่งเสียงนะท่านผู้ชมนะเมื่อกี้นี้นะครับเดี๋ยวเราจะลองแบบว่า วางให้ดูนะครับซึ่งปกติเนี่ยโทรศัพท์ผมมันจะมีตัวระบายความร้อนอยู่แล้วนะครับแต่มันระบายไม่ทันนะเวลาเล่นเกมแบบมีความร้อนสูงๆนะท่านผู้ชมนะนี่เดี๋ยวผมจะนี่ลองให้ดูนะฮะท่านผู้ชมนะดูนะนี่เวลาผมวางนะผมก็จะปลดไอ้ตรงนี้ออกก่อนเห็นไหมตรงนี้มันจะเป็นขั้น2นะครับ นี่ขั้น2นะตรงนี้นะกดมันลงมาได้เลยมันจะมีร่องนะครับฟึบ ฟึบนี่แล้วก็เอาโทรศัพท์วางให้เลยนะครับ อันนี้ก็เหมาะสำหรับคนที่จะเอาโทรศัพท์วางไว้แล้วก็ต่อเมาส์คีย์บอร์ดในการเล่นนะท่านผู้ชมนะของผมเนี่ยมันเป็นโทรศัพท์ gaming phone เนาะมันสามารถต่อเมาส์คีย์บอร์ดในการเล่นได้นะครับท่านผู้ชมนะ มันก็เลยไม่ได้ซีเรียสมากในเรื่องนั้นนะท่านผู้ชมนะว่า มันจะเล่นยากไหมหรืออะไรนะท่านผู้ชมนะจริงๆอ่ะมันสามารถวางได้เลยนะครับท่านผู้ชมนะใครที่แบบว่าซื้อไปวางนะครับก็ใช้งานแบบผมได้นะครับโทรศัพท์ได้ทุกรุ่นนะโทรศัพท์ใครที่แบบว่าเอ้ยมันพี่มันจะเย็นขึ้นจริงๆไหมอันนี้ผมทดลองดูแล้วนะครับเย็นขึ้นนะประมาณนะครับประมาณ 3-4 องศานะท่านผู้ชมนะอันนี้เย็นขึ้นจริงๆนะครับนี่ข้างหลังอ่ะข้างหลังมันค่อนข้างเย็นเลยนะครับ แค่เปิดดูเราก็เย็นแล้วนะเหมือนเราเปิดพัดลมใส่หน้าเราตลอดเวลานะครับอันนี้ก็จะเย็นขึ้นนะครับท่านผู้ชมนะของผมเวลามันเสียบเนาะผมก็จะเสียบเข้าไปปุ๊บแล้วก็จ่ายไฟเล่นด้วยนะท่านผู้ชมนะมันเลยทำให้เครื่องมันร้อนขึ้นกว่าเดิมเยอะนะฮะท่านผู้ชมนะตัวนี้ก็มีส่วนช่วยนะครับซึ่ง ข้อดีของการระบายความร้อนออกจากตัวเครื่องนะท่านผู้ชมนะมันจะทำให้นะครับเจ้าตัวเครื่องเราเนี่ยมันเล่นได้นานขึ้นนะแล้วก็อยู่กับเราได้นานขึ้นนะครับแล้วก็แบตไม่ร้อนนะแล้วก็จะมีโอกาสเสื่อมของแบตน้อยลงนะครับอย่างที่2ก็คือนะครับเวลาเราเล่นเกมลดอาการกระตุกนะทำไมถึงบอกว่าลดอาการกระตุกอย่างแรกเลยครับเวลามันระบายความร้อนไม่ได้ชิปมันระบายความร้อนไม่ได้นะครับถ้าเป็นโทรศัพท์มือถือนะมันจะ drop สเปคคุณภาพลงนะฮะ drop สเปคการคิดคำนวณลงนะครับหรือว่าพูดง่ายๆเลยก็คือมันจะ drop ตัวเองลงนะฮะความแรงของตัวเองลงนะครับเพื่อไม่ให้เจ้าตัว CPU หรือว่าชิปต่างๆในเจ้าตัวโทรศัพท์มือถือเนี่ยมันเสียหายนะท่านผู้ชมนะซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยความร้อนเนี่ยจะอยู่ประมาณ 40-50 องศานะมันก็จะ drop ตัวเองลงแล้วนะครับถ้าเป็นมือถือทั่วไปนะแต่ผมมันเป็น gaming phone นะครับมันจะไป drop คุณภาพของตัวเองอยู่ที่ประมาณ 50 องศานะท่านผู้ชมนะ มันก็จะไม่เหมือนโทรศัพท์ทั่วไปนะแต่โทรศัพท์ทั่วไปที่ร้อนมากๆนะครับแนะนำนะครับซื้อตัวนี้ไปครบจบเลยนะฮะท่านผู้ชมนะจบนะหมายถึงว่าถ้าไม่ได้เอาไปเล่นเกมอะไรมากนะครับท่านผู้ชมนะก็ใช้ตัวนี้ก็ได้นะครับราคาไม่เกิน200 บาทนะท่านผู้ชมนะ แล้วก็ใครที่บอกว่าอุ้ยพี่ผมไม่ได้ใช้โทรศัพท์แบบร้อนขนาดนั้นอ่ะถ้ามี iPad ก็ใช้งานได้เหมือนกันนะครับ iPad Tablet นะท่านผู้ชมนะนี่ iPad Tablet นะก็วางไว้ชั้นบนก็ได้ นี่ชั้นบนแบบนี้ก็ได้นะครับอันนี้ก็แล้วแต่นะแต่ผมคิดว่าเฮ้ยถ้ามันเครื่องใหญ่หน่อยเกิน11 นิ้วขึ้นไปหรือ10 นิ้วขึ้นไปให้วางชั้นล่างนะเห็นไหมวางชั้นล่างนี่อย่างนี้ มันจะใช้งานได้ดีกว่านะครับแล้วก็ระบายความร้อนได้ดีกว่านะสำหรับการใช้งานนานๆนะผมก็ต่อเมาส์คีย์บอร์ดนะผมก็ใช้พวกเมาส์คีย์บอร์ดในการเล่นเกมอะไรพวกนี้นะท่านผู้ชมนี่ ดูนะคนดู ผมก็ใช้พวกเมาส์คีย์บอร์ดในการเล่นเกมนะครับ อันนี้ผมทำคลิปลงไว้แล้วเนาะ พวกเมาส์คีย์บอร์ดแล้วก็ลิงก์ซื้ออยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเลยนะครับสำหรับใครที่อยากจะซื้อไปใช้งานเหมือนกันนะท่านผู้ชมนะก็ไปซื้อได้นะครับ พวกนี้นะครับใช้งานแล้วต่อผ่านเจ้าตัวมือถือ Android นะครับในการเล่นเกมหรือว่าแท็บเล็ต Android ในการเล่นเกมได้เลยนะท่านผู้ชมนะเนาะไปดูกันได้นะครับ อันนี้ผมก็มาแนะนำไม่เฉยนะครับในส่วนของพัดลมระบายความร้อนนะตัวนี้ราคาไม่เกิน 200 บาทนะท่านผู้ชมนะไม่เกิน 200 บาทนะครับลิงก์ซื้ออยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะลองกดเข้าไปดูได้นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูคลิปนะครับที่ผม test จริง ๆ มาได้เลยนะครับท่านผู้ชมนะเดี๋ยวผมจะให้ดูคลิปที่ผมเอาเจ้าตัวพัดลมตัวนี้นะครับไป test มาจริงๆนะท่านผู้ชมนะพร้อมกันแล้วก็ไปดูกันเลยครับนี่นะฮะพัดลมระบายอากาศนะครับที่ผมกำลังตั้งไว้อยู่นะครับบนมือถือ Gaming Phone นะตอนนี้เป็น Snapdragon 888 นะนี่อุณหภูมินะครับจะอยู่ที่ประมาณนะครับ 37.6 องศานะอันนี้ผมเล่นเกมมานะครับได้ประมาณชั่วโมงกว่าๆแล้วนะครับท่านผู้ชมนะถือว่าเย็นเลยนะครับแล้วผมก็ต่อสายชาร์จด้วยนะท่านผู้ชมนะอันนี้ผมต่อสายชาร์จนะเล่นแบบว่าบายพาสไฟเข้าเลยนะครับซึ่งมันจะร้อนกว่าปกติถึง 2-3 องศาเลยนะแล้วก็มันเย็นได้นะครับเพราะว่าผมใช้ในส่วนของเจ้าตัวนี้เลยนี่เขาเรียกว่าพัดลมตัวนี้นะครับท่านผู้ชมนะพัดลมระบายอากาศตัวนี้นะครับนี่เห็นไหม นี่ตัวนี้นะครับซึ่งมันเสียบกับเจ้าตัวอะแดปเตอร์ปกติได้เลยเพราะมันเป็นสาย USB นะท่านผู้ชมนะนี่ผมให้ดูนะนี่เป็นสาย USB แบบนี้นะครับพอตอนออกปุ๊บมันก็ดับเลยนะครับ ใช้งานดีนะแล้วก็เย็นด้วยนะครับลมค่อนข้างแรงเลยนะนี่นะฮะหน้าสัมผัสหน้ากว้างมันประมาณ10 เซนติเมตรนะท่านผู้ชมนะพัดลมหน้ากว้าง10เซนติเมตรนะครับ ถือว่าใหญ่นะท่านผู้ชมนะเส้นรอบวงมันนะครับเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับแล้วก็เย็นเลยนะอันนี้เย็นเลยนะเห็นไหมนี่อุณหภูมิผมมันเลยทำให้อุณหภูมิผมคงที่ได้นะท่านผู้ชมนะเราเล่นเกมไปนานๆเห็นไหมอันนี้เห็นไหม ลมค่อนข้างแรงแล้วก็มันสามารถที่จะวางได้หมดเลยนะครับวาง iPad ก็ได้นะท่านผู้ชมนะวาง iPad ก็ได้นะครับเพราะว่ามันจะมีขาค้ำนี่เห็นไหมนี่ขาค้ำ iPad วางได้นะครับท่านผู้ชมนะ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลยที่น่าสนใจแล้วก็ดีนะครับแต่ผมจะทิ้งลิงก์ซื้อไว้ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปให้เนาะสำหรับใครที่อยากจะซื้อไปใช้งานนะ อันนี้ก็เหมาะสำหรับแบบว่าใครที่แบบ เอาไปต่อมือถือนะครับเล่นผ่านเจ้าตัวสาย OTG อะไรอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมนะนะครับมันก็จะเล่นได้ง่ายขึ้นนะแล้วก็คุมอุณหภูมิได้ด้วยนะเห็นไหมคุมอุณหภูมิได้ดีมากเลยนะครับมันทำให้เราเล่นยาวๆได้นะจ๊ะ ลิงก์ซื้ออยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเนาะไปกดซื้อกันมาได้เด้อ